สวัสดีทุกคน ฉันเป็นผู้ผลิตกระทะไข่เจียวสี่รูนี้ ค่าเช่าของเราใกล้จะถึงกำหนดแล้ว ฉันไม่สามารถนำสินค้าเหล่านี้ติดตัวไปได้ เตรียมเคลียร์ให้หมด มีอะไรที่คุณต้องการไหม สั่งซื้อวันนี้ในราคาต้นทุนทั้งหมด สต็อกไม่มากเพียง 300 กว่าชิ้นเท่านั้น คว้ามันตอนนี้ รีบคว้าไว้
พี่สาวน้องสาว กระทะไข่เจียวสี่หลุมนี้ใช้งานได้แล้ว พวกคุณรีบไปคว้ามันซะ คุณสามารถทอดไข่ได้ครั้งละสี่ฟอง สะดวกมาก และมันทำจากเหล็กหล่อ หลังจากทาน้ำมันแล้ว มันจะไม่ติดกระทะ จะได้ไม่สับสนเช่นกัน ใช้ทอดแพนเค้กผักในตอนเช้าได้อีกด้วย การนำความร้อนอย่างรวดเร็ว เครื่องทำความร้อนยังสม่ำเสมอมาก ทำอาหารเช้าสำหรับทั้งครอบครัวเพียงไม่กี่นาที หากสกปรกให้ล้างแล้วจะสะอาดเป็นพิเศษ ไม่จำเป็นมันไม่ใช้พื้นที่มากเมื่อวางสาย สะดวกและใช้งานได้จริง
กระทะไข่เจียวสี่หลุมอัปเกรดใหม่จากโรงงานของเรา นั่นก็คือ อาหารเช้าทั้งครอบครัวปรุงเสร็จได้ภายใน 3 นาที สามารถทอดไข่ได้ครั้งละสี่ฟอง สี่หลุม ทอดของสี่อย่างที่แตกต่างกันได้ในเวลาเดียวกัน ไม่ต้องกลัวกลิ่นอีกต่อไป ปกติคุณใช้อบเค้ก ดีมากเช่นกัน ทั้งเตาแม่เหล็กไฟฟ้าและเตาแก๊สใช้ได้ เป็นวัสดุกันติด เพียงล้างน้ำก็จะสะอาด ถ้าคุณชอบมันคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อมัน
ตั้งแต่ฉันซื้อสิ่งนี้ให้แม่ เธอยังแนะนำสิ่งนี้ให้กับเพื่อนบ้านของเธอด้วย เมื่อเพื่อนบ้านเห็นก็บอกว่าสะดวกเกินไป พวกเขายังต้องการซื้ออีกด้วย นี่คือกระทะไข่เจียวสี่หลุม คุณสามารถทอดไข่ได้สี่ฟองในคราวเดียว และไม่สับสน ทำอาหารเช้าสำหรับทั้งครอบครัวใน 3 นาที นอกจากนี้ยังสะดวกมากในการอบเค้กด้วย วัสดุกระทะไม่ติด การนำความร้อนอย่างรวดเร็ว เครื่องทำความร้อนยังสม่ำเสมอมาก แพนเค้กไข่ดาวสเต็กทอดสามารถปรุงได้ง่าย สามารถใช้กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าและเตาแก๊สที่บ้านได้ ใช้ทุกครั้ง มันจะสะอาดทันทีที่คุณล้างออกด้วยน้ำ ตอนนี้ค่าเช่าโรงงานกำลังจะหมดลงแล้ว ล้างสินค้าคงคลังที่มีอยู่ทั้งหมดแล้ว ไม่ทิ้งอะไรไว้ข้างหลัง ไม่ทิ้งอะไรไว้ข้างหลังจริงๆ เจ้านายบอกว่าไม่มีกำไร เพียงแค่สั่ง แต่ละรายการมีราคาต้นทุน คุ้มสุดๆ จริงๆ ตอนนี้เหลือ 300 กว่าชิ้นแล้ว จะถูกลบออกทันทีเมื่อสินค้าหมด พลาดงานนี้ ฉันจะไม่พบราคาที่ดีเช่นนี้อีกต่อไป รีบหน่อย สำหรับใครที่ยังไม่ได้สั่งซื้อ คุณควรรีบหน่อย มันกำลังจะจบลงแล้ว เห็นไหมว่ารถบรรทุกของเรียบร้อยแล้ว คุณดูรถคันนี้สิ จัดส่งด่วนจะถูกส่งออกเร็วๆ นี้ ฉันพลาดงานนี้